สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องครัวลู่เพลินแม่สุภาพค่ะกำลังย่างมาโหลดมาพ่อผู้ใดนี่มาพี่น้อง ผู้ใดน้อนี่ แม่นไผนี่หันหน้ามาเบิ่งดู โอ้ยน้องฮักอุ้ย <laughs> น้องฮักแพงตัวนี้ คือเบิ่งเพิ่นว่าอั่นได้ข่าวว่าเป็นหยังเกาะ
ไม่ได้นอนแล้วค่ะโรงพยาบาล
บ่ได้นอนแล้วค่ะโรงพยาบาลเพิ่น
หาแล้วหาแล้ว
ไปฉีดยามาพี่น้องเอานี่นี่หม่องลงอยู่นี่นี่นี่ลงนี่ลงนี่
กินแล้ว
ย่างน้ำให้นะพี่น้อง หัวคันแท้สูงคัก น้องฮักแพงไปฉีดยามาเพิ่นว่าอั่นปวดท้อง ตอนนี้นอนพักผ่อนดีขึ้นแล้ว ทำงานได้ชิลวิ่งป๋อแล้ววันเนี้ย แล่นขึ้นห้านได้สบายเลยมื้อนี้ เพิ่นก็เลยได้หัวตะลงรถอันไว้ไปฉีดยามาก็เลยนอนพักผ่อน กำลังสิย่างเข้าเต็นท์ เนี่ยแหละสปิริตมืออาชีพ ว่าสิได้นอนโรงพยาบาลบ่ได้นอนโรงพยาบาลฉีดยาก็หายเลย
กินข้าว สวัสดี สวัสดีครับ
หนูว่าอันไปฉีดดากมาสองเข็ม
ไปฉีดดากมาสองเข็ม
เจ็บท้องไหมจ้ะพ่อ
เจ็บท้องจ้ะ
ว่าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนลง
พ่อดีจ้ะ
สวัสดีครับ ฉีดยาแล้วไปหาหมอแล้วก็หายรอบัด
นั่นแหละค่ะ
ไปฉีดมื้อเช้าบ่เช้าแต่ว่าคันแรงก็เลยพาไปนำอีกเข็มหนึง
คนเก่งอย่างไรก็หายคนเก่ง
คนจริง
คนเก่ง
ไปก่อนพ่อ
โอ้โอ้ประตูระวังเด้อเปิดประตูตำ
ระวังด้วยค่ะ หนึ่งสอง
อย่าโดด คันแท้นะ กินข้าวแล้วไปนี่
ค่ะ กินแล้วค่ะกินโจ๊กแล้วก็กินยา
กินโจ๊กโรยเกลือ อาหารคนป่วย
มันเขาจะซ้อม
เขาเจ้าซ้อมอันสตอรี่พี่อุ๋งอิงนะคะ
สตอรี่
ในกลุ่มปิด3 วัน คุณนะ นี่นี่มาทางนี่เต้นหนูอยู่พี่
ใช่ค่ะ เพิ่นเขาจะหัว เป็นตะมวนจ้ะค่ะ
เป็นตะมวนเป็นตะมวนในกลุ่มปิด3 มื้อเนาะพี่น้อง
แม่บีสวัสดีจ้า พอนนท์สวัสดีจ้า
ฮอดแล้วฮอดเต้นแล้วบัดนี้
พี่ออส
นู่นโอ้ยมื้อนี้มาไล่ล้นคออีกแล้วพี่น้อง ไปพี่ปุ้ยเข้าไป
เป็นไงอีหล่าไผแล้วบ่
เช้าแล้ว
ใบบ่
นอนตื่นขึ้นจังเช้า
เอ้ยมันเป็นน้ำบอลนวลสมัยล่ะ
ยาคลินิกจังเช้า
เออก็จังซั่นล่ะกินอีกมันก็ดีบ่ กินบ่ข้าวโจ๊กไว้ให้ข้าวต้มโจ๊ก
เอ้ยกินบนเหี่ยวอยู่นี่ บึง
แน่
บ่เหี่ยวเกาสินไปเหี่ยว
อุ๊ย อุ๊ยเปิดใส่กล้องไม่ได้นะ
ท้องไข่แล้ว บ่ค่ะ อันว่าลามกมันเป็นขี้โพ
เปิดได้เปิดได้ เออตัดออกไม่เห็นหรอก
มันเป็นขี้โพซื่อ
คือบ่เหี่ยวมาแต่พุ่นแต่บ่คันย่างบ่
ร้อยไรพันไร
เอ้าอยู่บ่หันอยู่โรงเรียนห้องน้ำหลายห้องอยู่เดะ
เบียร์จากซอยลาว
นี่แหละค่ะ
บ่ได้ไปเข้าอยู่ย่างออกจากรถไปหน่อยหนึ่ง
มันไกลหนูมันต้องย่างย้อนไปพุ่น
บ่ไกล
กันบ่เห็นบ่แม่ลงรถมาฝากไปขี่ไปเหี่ยว
ย่างขึ้นไปหน่อยเดียว
มันมีคันแท้มีหยังบ่มีหม่องบังบ่
ไว้
บ่เป็นหยังมื้อนี้ห้องน้ำ300ไร่เนาะแม่เนาะ
แม่น
เออเลือกเอาเลยอยากเข้าหม้องใด <laughs>
เขานัดมื้อใดล่ะอีหล่า
อืม
อืม โอ้ยวันนี้มาบ้านน้องฮักแพงนี่นา
แม่นค่ะ
มื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ด
อันนี้เป็น
เป็นใครคะ
แม่ใหญ่
ยายจ้า
เป็นแม่ยายเป็นยายน้องฮักแพง
หน้า
สวัสดีค่
เอื้อยสิมาออดิ
สวัสดี
ะ
ชั่น
ค่ะ
สิมาออดิชั่นทั้งสามคนเลยค่ะ
อันนี้เอื้อยตินี่มาออดิชั่น
สามคนเลย
เอ้าสามคนนี่ติออดิชั่นมื้อนี้ติถาไปเบิ่งก่อนนะบาดนี้
จ้า
ไปหาพ่อโจยัง
แม่พาไปแล้วแม่เย่พาไปแล้ว แม่พาไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันว่าง
ไปเฮ็ดสตอรี่บ่
เพิ่น
เออ
บอสโจเพิ่นซ้อมมัน story พี่อุ๋งอิ๋งอยู่
แม่นเพิ่นค้างาน
มื้อนี้บ่ได้โชว์เด้
เพิ่นติดซ้อม
ฮะ
มื้อนี้เพลงเก่าไปก่อน
เอาบ่ได้โชว์ติ
อันสุดบ้านแล้วเพิ่นว่า
โชว์ใหม่ทันขึ้น
ชุดแดนเซอร์บ่
อาจจะแล้วมื้ออื่น
ชุดบ่ทันได้แล้ว ชุดแดนเซอร์บ่ทัน
ก็ดีไป
เอาแล้วชุดเจ้าของแม่ละเตรียมไว้ให้ล่ะ
แล้วเลยบ่ได้โชว์ชุดใหม่จ้อย
ดีไปค่ะ เพราะว่าบัดหาเจ็บท้องขึ้นมาอีก
หนูตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นกับโชว์ใหม่บ่
ตื่นเต้น ค่ะ
เอาปีบ่
เออไปพักก่อนก็ได้นะ ก่อนขึ้น
บ่เป็นหยังค่ะ หนูนอนแล้ว หนูย้านหนูสิแบบ ถ้ามันนอนซับหัวแรงแล้วมันสิหลับไปอีก
เสียง นอนตื่นขึ้นมาบ่เสียง
พอดีล่ะ โชว์ใหม่บ่ทันขึ้นก็ถือเป็นโอกาสดีน้องพักผ่อน
เจ็บคิ้ง
ก็ดีแต่ว่า
นอนหลายเมื่อยติ
เบียร์เฮ็ดซอยใหญ่
บ่ค่ะบ่ค่อยได้นอนมื้อนี้
แสดงว่ามื้อคืนนี่ไปนอนอยู่บ้านแม่นบ่
เพื่อหัดเฮ็ด หัดไว้
มื้อนี้มาบ้านเจ้าของ
แม่นค่ะบ่หนูฮอดบ้าน6 โมง7 โมง
บัดนี้ก็ อีหลาละอันนั้นแล้วก็เมียนำกันเด้อมื้อนี้เมียพักผ่อนตาอยู่ อืม
ไกลบ้านบ่มื้อนี้
30 กว่าโลค่ะ
30กว่าโลโอ๊ยบ่ไกลดอกคราวเดียว มื้ออื่นเช้าเต้ยลาแล้วก็ไปนอนบ้านอีก คือเก่า
บ่ได้เต้ยค่ะ
บ่ได้เต้ย
อาจจะกลับ
มื้อนี้บ่ขึ้นเต้ยมื้อนี้กลับเลยออดอิหยังเหียล่ะโทรศัพท์เหีย
กินยาตามเพิ่นบอกมันก็เซาแล้วอีหลามัน
เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงเด้อพี่น้องเซาไวๆอย่าสะได้นอนโรงบาลเด้อ
ขอบคุณค่ะ หนูบ่อยากนอนดอก ถ้าซั่นหนูสิได้ตั๋วหมอติว่าหนูเซาแล้ว
ตั๋วหมอตินี่
ตั๋วว่าเซาแล้วตั๋วบ่ค่ะอันนี้เซาแล้วอีหลีแต่ว่าตอนที่อยู่โรงบาลน่ะ
ตั๋วข่อยนำบ่นี่ว่าเซาแล้วนี่
เพิ่นถามว่าเซาไป
คือบ่ให้น้ำเกลือก่อนจักชั่วโมงหนึ่งจั่งมา
เพิ่นให้นอนเลยแหล้วค่ะ หนูบ่อยากนอน
เออ
อันตอนแรกคิดว่าสิมีโชว์
อ๋อนึกว่าจะโชว์ใหม่วันนี้ก็เลยมา
เพิ่นย่านพลาดหมองนี้แหม่ แล้วบอกหมอว่า ได้อยู่ค่ะว่าซั่นหมอที่จริงหมอสั่งและเด้ หมอบอกว่าทำบ่ไหวอีหลีบอก
ฮัลโหลค่ะพ่อ
หมอสั่งให้นอนโรงบาลพี่น้องแต่น้อง
หนูเพิ่งตื่นค่ะแม่
กังวลว่าสิมีโชว์ใหม่น้องก็เลยบอกหมอขอหมอออกมานะคะเพื่อที่จะมาขึ้นโชว์
แต่ตอนนี้หนูหายแล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง
กินแล้วเหลือเจ้าเด้อบ่ทันได้กิน
สปิริตสปิริตนักร้อง
กินแล้วจักว่าอิ่มบ่อิ่มได้แล้วกินน้อยหน่อย
หรือเพิ่งมาจากรถค่ะแม่นี่เห็นไหมเพิ่งตื่น
<laughs> หมู่โทรมาเพิ่นเว้าโทรศัพท์กับหมู่เนาะพี่น้องเอ้า
มาเสียเบิดแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่
บ่
นั่นล่ะแม่ซื้อมาใหม่
หนูมีมือเดียว ขอบคุณค่ะ
เอ้า
มันเข้ายังไงคะแม่
แม่ฮักโทรมาบ่แม่นหมู่พี่น้อง
เอาพอกัน
<laughs>
เสีย เบิดแล้ว
มันไม่ค่อยมีเน็ตค่ะแม่เป็นแบบ3G
แหวนทับกันสามอัน
เอาพี่น้องฝากช่องน้องฮักแพง Official เอ้ยฮักแพงลำเพลิน
ดอกอะไรที่ยังจึงในหัน
Official แหน่เด้อค่ะแล้วก็ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนำแหน่เด้อค่ะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ
เปลี่ยนลวดลายจาก แล้วเมื่อใดมาลายแสนมันจะออก
ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะคะ
อันนี้
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ อันแม่พวงกับน้องมาไป
สวัสดีค่ะ
มีมาไล่ไปให้น้อง